ใครครับ ป้าครับ เดี๋ยวให้เผื่อแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ย ป้า เฮ้ย เฮ้ย ทางไหนวะ เฮ้ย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 ป้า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  เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ป้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยป้า อย่า เฮ้ย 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 สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบกเป้ล่าผีเนาะก็วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะมาสำรวจศาลาร้างกลางป่าลึกเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนซึ่งจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับทุกคนอ่างเก็บน้ำตรงนี้เนี่ยมันอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านมากๆเลยมาก มากจริงๆนะครับทุกคนครับเนาะก็วันนี้ผมจะมาสำรวจดูนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีคอตก นะ ที่ผู้หญิงถูกคอตะกอไว้นะครับทุกคนที่ถูกแอกนะครับทุกคนครับนะก็ไม่รู้นะครับนะว่าดวงวิญญาณของผีผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ อีกหรือเปล่านะครับทุกคนครับนะก็วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนเนี่ยไปสำรวจศาลาร้างกันเลยนะทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับไปนี่นะครับทุกคนครับก็จะเป็นทาง เดินของชาวบ้านนะครับทุกคนครับเนาะ ก็ ช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันก็จะสะอาดสะอ้านหน่อยนะ แล้วก็ฤดูนี้เป็นฤดูที่ ใบสามหมอกใช่ปะ ผมเรียกชื่อไม่ถูก มันมีดอกของมันนะ เนาะ ก็ นี่นะครับมันจะสะอาดสะอ้านนะแต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยมันช้ำแฉะ แล้วก็เละมากเลย นะ ศาลาร้างที่ผมจะมาสำรวจดู เอา ใครวะนั่น พี่เพื่อนเห็นปะ ทุกคนเห็นปะใครวะ ใครครับ ใครเอ่ย ใครวะทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นไหม ใครครับ เอา เฮ้ย สวัสดีครับ ป้า ป้าครับ ป้า เอา อ้าวเฮ้ย อะไรของแกวะ เฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ ป้าครับ เฮ้ย ป้าไปไหนอ่ะ มาอยู่กี่คนวะเนี่ย มากับใครครับป้า ป้า ไปไหน อะไรขันวะ ป้าครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ดังมาฝั่งนู้นนะด้วย ป้าครับ เอา ป้าเข้ามาวะ มาล่าผีแต่มาเจอแบบนี้ ตาย โอ้โห ขรุขระไปหมดเลย เฮ้ย ป้า เดี๋ยวให้เผื่อแล้ว ก็เหมือนนะให้หมดเปลือหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย ป้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ขอรบก่อนนะทุกคน ตอนนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าป้าแกนี่อยู่ตรงไหนแล้วเนาะ มันมืดสนิทเลยผมได้ปิดไฟนะครับทุกคน นะ จะลองเปิดไฟดูนะครับทุกคนครับ ไม่ใช่จ้าเออยู่ข้างๆผมนะ เอ้า อุ๊ยปวดทางว่ะ มัน มัน ที่ที่เดิม ที่เดิมนะทุกคน ทำไมแกมาชอบมันอยู่ตรงนี้วะ ทุกคนเห็นปะ เฮ้ยเมื่อกี้อาละวาดไล่ไล่ผมรอบหนึ่งแล้วนะ เหนื่อยมาก หอบเลยผมอะ ป้าครับ ป้า ป้าเป็นไรอ่ะ ป้าครับ เฮ้ย เฮ้ย คนมาบอกว่า เอ้า อะไรของเขาอะ ป้าครับ ป้า อะไรของเขาวะ ทุกเห็นปะเฮ้ย อะไรของแกวะ ป้า เฮ้ย เอ้า อะไรของเขาวะ ป้าได้ยินผมเปล่า บ้า เอา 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 พอแกกลับไปถึงตรงนั้นทีไร สุซาโซเซเลยเว้ยเฮ้ย บ้าครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ป้า อย่า อย่าอย่าเข้ามา ป้าอย่าเข้ามา เฮ้ย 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 เฮ้ยป้า อย่า เฮ้ย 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 อะไรของเขาอะ เฮ้ย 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 ป้า เฮ้ย ป้า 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 เฮ้ย ป้า ป้า ทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านดีกว่านะครับแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าป้าแกเนี่ย มายังไงไปยังไง อย่ากับผีปอบเลยทุกคนอย่ากับผีปอบเลย เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ